โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็หลังจากที่ตอนเมื่อวานนะครับ ก็แอป TikTok ก็มีอะไรก็ 3 ฝั่งนะผมก็จะเป็นการลงติดตามคู่ติดตามแล้วก็ถูกใจนะครับ ก็มีอะไรก็ส่งมาก็ทำให้เราก็มีกำลังใจทุกคนนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปในแอป TikTok อีกครั้งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแอป TikTok นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเข้าตอนเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็จะเป็นใครมากที่เป็น AI เหรอ AI เหรอ น่าจะใช่นะผม ก็มีคนชอบวิดีโอของเรานะครับ ก็จะได้ให้มีกำลังใจอ่ะ โอ้ก็เยี่ยมว้าวสุดยอดมากคุณผู้ชม เหมือน Amazing เลย วันนี้ผมจะทำอีกทุกวันเลย จะได้ให้ไปตอนเมื่อกี้เองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน นี่ครับก็จะเป็นการลงติดตาม 39 แล้วก็ผู้ติดตาม 91 นะครับผม แล้วก็ถูกใจแล้วก็ 730 นะครับผม ก็เฮ้ย มีคนชอบวิดีโอของเรานี่ ใช้ได้ มีคนเต็มไปหมดเลย ถ้าวันไหนถึงจะทำวิดีโอให้มากที่สุดนะครับ ไม่อยากให้จะโม้นะครับ ไม่โม้เว้ย น่าจะพูดเล่นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็มีคนชอบพวกรถแต่งต่างๆวันไหนถึงพรุ่งนี้ก็จะคลิกไอ้พวกรถแต่งวัดหมายถึง GTA Sam มาเคยสอนดาวน์โหลดเกมก็ได้นะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแอป TikTok มีใครมั่ง และทำไมคนนี้ก็ทำหลับตาซะเลย ตายเลย มีอาจจะโม้นะคุณผู้ชมทั้งหลายนะผม ก็โทษทีนะครับ เพราะว่าตอนดึกๆก็จะทำคลิปทุกทีนะผม แล้วตอน4 ทุ่มก็ไม่รู้ออกไปไหนนู่นออกไปไหนนี่ แล้วก็ตอนเที่ยงตื่นปุ๊บ ก็หายไปอีกเลย แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ก็ไม่มีใครสนใจปิดประตูเลย แล้วฉันเอาชีวิตรอดคนเดียว โว้ย ไอเฮงซวยเว้ย ไอจะได้เฮงซวย จำไว้เลยนะ ถ้าเปิดประตูทิ้งไว้ ไม่นั้นจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็วันไหนถึงจะอัดคลิปได้นะผม เฮ้ยทุยไม่ใช่ครับผม กูนี่มันซี่นะผม นี่ผมก็ไม่ได้ล้อเล่นนะครับทำให้กูเปิดประตูนู่นเปิดประตูนี่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว้ายไม่ไหวแล้วเฮ้ยกูอารมณ์เสียก็ขออภัยด้วยครับ ก็โทษทีนะเพราะว่าจะ ไม่ค่อยสบายใจนะผม ก็ลองดูนะ เพราะว่าจะแอป TikTok มีคู่ติดตามใครมั่ง กดไลค์ผมด้วยนะครับ โอเคครับ จะขอจบแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาคลิปเกมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการคลิปนะผมขอจบแค่นี้ต้องลาไปก่อน เคยเจอคลิปต่อไปอะไรส่งมาอีกเมื่อกี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ